สวัสดีครับเด้อสวัสดีครับนี่ก็ เป็น สัมผัสแรกนะครับสัมผัสแรกครับเมสซี่หนึ่งสองสี่ครับ <laughs> ขึ้นคันแท่หน้าบ่ได้ครับขึ้นคันแท่หน้าบ่ได้ก็ มันเป็นการประมาทครับเป็นการประมาทเออนี่นี่ถ้าว่าถ้าว่ามีตัวนี้ก็ไม่ดีนะครับไม่ดีดูดูไม่ดีครับแตกสามก้อน <laughs> ดูดูดูไม่ดีนะครับ นี่นี่ แอล ห้าศูนย์ครับ ติดลมครับติดลมก็รอ รอรถอีกคันหนึ่งมา มามาดึงให้นะครับรอรถอีกคันหนึ่งมาดึงให้ ก็ เป็นหน้า หน้าปังครับหน้าปังคือว่า ความชื้นของของดินครับของของของดิน ก็ยังจะมีอยู่ครับยังยังมีอยู่ ทำให้ ติดนะครับติดติด นี่ครับนี่นี่ก็ เรียบร้อยครับเรียบร้อย กับพอถึงกับสาหัสหรอกครับกับพอถึงกับสาหัสแต่ว่าแต่ว่าดิ้นดิ้นดิ้นไม่ขึ้นนะครับ ดิ้นดิ้นไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอรอรถไถอีกคันหนึ่งมาดึงให้นะครับ มาแล้วเด้อครับมาแล้วครับนี่ตัวช่วยครับตัวช่วย เบิ่งว่า แอล สี่สิบ ที่ดึงไหวบ่ครับที่ดึง แอล ห้าสิบ กับเครื่องอัดไหวบ่ครับ รอครับรอรอ ถอยมาอีกถอยถอยถอยมาอีกถอยมาอีก พอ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  เออกระทางทางขามนี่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 ทางทางขามง่ายๆบ่ขาม อ่าเอาเอาเอาสั้นๆนะลูก นี่ก็เอาโซ่ครับโซ่ต่อเข้าไปครับ ดึงได้บ่น้อนี่น้อเอาจากนี้ไปมันอาจจะสั้นนะครับเด้ออ่าภาพอาจจะสั้นแน่ ก็ดิ้นไม่มากครับดิ้นดิ้นดิ้นไม่มากครับก็แค่ พอให้พยุงขึ้นได้ครับ ลองเบิ่งครับลองลองเบิ่งว่าสิไหวบ่ครับว่าสิไหวบ่ ปั๊บไป นี่ครับแค่แค่นี้แหละครับ พ่อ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  ถอยมาอีกถอยมา <laughs> เป็นเป็นทุ่งนาปังนะครับหน้าปังปักธงชัยครับดูเราก็เราก็ตรวจดูนะครับ อันดับหนึ่งครับอันดับแรกถ้ารถติดลมนะครับโอ้ จมจมสองสองล้อครับ รถติดลมนะครับนี่สำหรับแนะนำครับเด้อแนะนำ นี่อันนี้โอ้หลุมลึกเลยครับ หลุมลึกคุณนะครับแทนที่ที่ไปขามไปง่ายๆบ่ขามครับอันดับแรกนะครับตัวกระแทกนะครับตัวตัวกระแทกนะครับเด้ออันนี้คือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งความรู้ครับถ้าตัวนี้กระแทกปั้งหักปั๊บนี่ตัวนี้จะเป็น safe safe ที่จะ save ก็สวยครับถ้าตัวนี้หักก่อนตัวนี้คือว่าเราจะกันกระแทกทำกันกระแทกนี่ครับอันนี้คือว่าอีกหนึ่งความรู้ครับเด้อครับ อีกอีกหนึ่งความรู้นะครับนี่นี่คือว่าตัวนี้เวลากระแทกตรงไหน กระซ้างครับขอให้มาเบิ้งตัวนี้ครับเวลาเรากระแทกเวลาเราติดเราต้องมาดูอันนี้ครับอันดับแรกนะครับ อ่านี่คือว่าผ่านครับบ่มีหยังนี่ครับแผลครับร่องรอยจากการติดมาครับนี่ก็คือว่าเขาจะ safe ครับ safe ก็สวย safe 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 เขาควายนี่เขาเอิ้นเขาควายครับนี่คือว่า อันดับแรกในเรื่องรถติดต้องมาดูจุดนี้ครับนี่ครับนี่นี่นี่